4. เทวทหวรรค หมวดว่าด้วยเทวทหนิคม 1. เทวทหสูตร ว่าด้วยเทวทหนิคม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเทวทหนิคมของเจ้าสักยะทั้งหลาย แคว้นสักกะ ณที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวว่าความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุทุกรูปควรทำแท้ แต่เราก็ไม่กล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุทุกรูปไม่ควรทำเลย ภิกษุเหล่าใดเป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวะสังโยชน์ หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุเหล่านั้นไม่ควรทำ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะความไม่ประมาทภิกษุเหล่านั้นกระทำแล้ว ภิกษุเหล่านั้นไม่ควรประมาท ส่วนภิกษุเหล่าใดเป็นเสขะ ผู้ยังต้องศึกษา ยังไม่บรรลุอรหัตผล ปรารถนาธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมอยู่ เรากล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุเหล่านั้นควรทำ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะรูปที่พึงรู้แจ้งทางตา น่ารื่นรมใจบ้าง ไม่น่ารื่นรมใจบ้างมีอยู่ รูปเหล่านั้นกระทบแล้วกระทบแล้ว ย่อมไม่ครอบงำจิตของบุคคลนั้นอยู่ เพราะไม่ครอบงำจิต บุคคลจึงปรารภความเพียร ไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่หลงลืม มีกายสงบ ไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ เราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทนี้ จึงกล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุเหล่านั้นควรทำแท้ ละถึง รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้น น่ารื่นรมใจบ้าง ไม่น่ารื่นรมใจบ้างมีอยู่ รสเหล่านั้นกระทบแล้วกระทบแล้ว ย่อมไม่ครอบงำจิตของบุคคลนั้นอยู่ เพราะไม่ครอบงำจิต บุคคลจึงปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่หลงลืม มีกายสงบ ไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ เราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทนี้จึงกล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการ อันภิกษุเหล่านั้นควรทำแท้ ละถึงธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจน่ารื่นรมใจบ้างไม่น่ารื่นรมใจบ้างมีอยู่ ธรรมารมณ์นั้นกระทบแล้วกระทบแล้วย่อมไม่ครอบงำจิตของบุคคลนั้นอยู่ เพราะไม่ครอบงำจิตบุคคลจึงปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อนมีสติตั้งมั่นไม่หลงลืมมีกายสงบไม่กระสับกระส่ายมีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิ เราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทนี้จึงกล่าวว่า ความไม่ประมาทในภาษายตนะหกประการอันภิกษุเหล่านั้นควรทำแท้ เทวทหสูตรที่ 1จบ 2. ขณะสูตร ว่าด้วยขณะ ภิกษุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายได้ดีแล้วที่เธอทั้งหลายได้ขณะเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เราเห็นนรกชื่อว่าภาษายตนิกะหกขุม ในนรกทั้งหกขุมนั้นสัตว์ย่อมเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทางตาได้แต่เห็นได้เฉพาะรูปที่ไม่น่าปรารถนาไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนา เห็นได้เฉพาะรูปที่ไม่น่าใคร่ไม่เห็นรูปที่น่าใคร่ เห็นได้เฉพาะรูปที่ไม่น่าพอใจไม่เห็นรูปที่น่าพอใจ ฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งทางหูได้ ละถึง ดมกลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่งทางจมูกได้ ลิ้มรสอย่างใดอย่างหนึ่งทางลิ้นได้ ถูกต้องโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่งทางกายได้ รู้แจ้งธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งทางใจได้ แต่รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่ไม่น่าใคร่ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าใคร่ รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายได้ดีแล้วที่เธอทั้งหลายได้ขณะเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เราได้เห็นสวรรค์ชื่อว่าภาษายตนิกะหกชั้นแล้วในสวรรค์ทั้งหกชั้นนั้น บุคคลย่อมเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทางตาได้แต่เห็นได้เฉพาะรูปที่น่าปรารถนา ไม่เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนา เห็นได้เฉพาะรูปที่น่าใคร่ไม่เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่ เห็นได้เฉพาะรูปที่น่าพอใจ ไม่เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจ ละถึงลิ้มรสอย่างใดอย่างหนึ่งทางลิ้นได้ ละถึง รู้แจ้งธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งทางใจได้ แต่รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่น่าใคร่ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าใคร่ รู้แจ้งได้เฉพาะธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ไม่รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลายเป็นลาภของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายได้ดีแล้วที่เธอทั้งหลายได้ขณะเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ขณะสูตรที่สองจบ 3. ปฐมรูปารามสูตร ว่าด้วยผู้ยินดีในรูป สูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในรูป รื่นรมในรูป เพลิดเพลินในรูป เพราะรูปแปรผัน คลายไปและดับไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงอยู่เป็นทุกข์ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในสัททะ รื่นรมในสัททะ เพลิดเพลินในสัททะ เพราะสัททะแปรไป คลายไป และดับไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงอยู่เป็นทุกข์ ยินดีในคันธะ ยินดีในรส ยินดีในโผฏฐัพพะ ยินดีในธรรมารมณ์ รื่นรมในธรรมารมณ์ เพลิดเพลินในธรรมารมณ์ เพราะธรรมารมณ์แปรผัน คลายไปและดับไป พวกเทวดาและมนุษย์จึงอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้แจ้งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากรูปทั้งหลายตามความเป็นจริง ไม่ยินดีในรูป ไม่รื่นรมในรูป ไม่เพลิดเพลินในรูป เพราะรูปแปรผัน คลายไป และดับไป ตถาคตจึงอยู่เป็นสุข ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากสัททะ คันธะ รส โผฏฐัพพะ รู้แจ้งความเกิด ความดับ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากธรรมารมณ์ตามความเป็นจริง ไม่ยินดีในธรรมารมณ์ ไม่รื่นรมในธรรมารมณ์ ไม่เพลิดเพลินในธรรมารมณ์ เพราะธรรมารมณ์แปรผัน คลายไปและดับไป ตถาคตจึงอยู่เป็นสุข พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสไวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า รูป สัททะ คันธะ รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ล้วนน่าปรารถนา น่าใคร่ และน่าพอใจ ที่กล่าวกันว่า มีอยู่ประมาณเท่าใด รูปเป็นต้นเหล่านั้นแล เป็นสิ่งที่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกสมมุติว่าเป็นสุข ถ้ารูปเป็นต้นเหล่านั้นดับในที่ใด ที่นั้นเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นก็สมมุติกันว่าเป็นทุกข์ ส่วนอริยบุคคลทั้งหลายเห็นการดับสักกายะว่าเป็นสุข การเห็นของอริยบุคคลทั้งหลายผู้เห็นอยู่นี้ ย่อมขัดแย้งกับชาวโลกทั้งปวง บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นสุข อริยบุคคลทั้งหลายกล่าวสิ่งนั้นว่าเป็นทุกข์ บุคคลเหล่าอื่นกล่าวสิ่งใดว่าเป็นทุกข์ อริยบุคคลทั้งหลายรู้แจ้งสิ่งนั้นว่าเป็นสุข เธอจงเห็นธรรมที่รู้ได้ยาก คนพาลผู้หลงไม่รู้แจ้งในนิพพานนี้ ความมืดปรากฏแก่บุคคลผู้ถูกนิวรณ์คือกิเลสหุ้มห่อไว้ เหมือนความมืดปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่เห็นฉะนั้น แต่นิพพานย่อมปรากฏแจ่มแจ้งแก่สัตบุรุษ เหมือนแสงสว่างปรากฏแก่บุคคลผู้เห็นอยู่ฉะนั้น ชนทั้งหลายผู้แสวงหาทางไม่ฉลาดในธรรม ย่อมไม่รู้แจ้งนิพพานที่อยู่ใกล้ บุคคลผู้ถูกความกำหนัดในภพครอบงำแล่นไปตามกระแสตัณหาในภพ ถูกบ่วงมารคล้องไว้จะไม่รู้ธรรมนี้ได้ง่าย เว้นอริยบุคคลทั้งหลายแล้วใครเล่าควรจะตรัสรู้บทที่อริยบุคคลทั้งหลายตรัสรู้ชอบแล้ว ไม่มีอาสวะปรินิพพาน ปฐมรูปารามสูตรที่3จบ 4. ทุติยรูปารามสูตร ว่าด้วยผู้ยินดีในรูปสูตรที่2ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในรูปรื่นรมในรูปเพลิดเพลินในรูป เพราะรูปแปรผันคลายไปและดับไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงอยู่เป็นทุกข์ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในสัททะ ละถึงยินดีในคันธะยินดีในรสยินดีในโผฏฐัพพะ ยินดีในธรรมารมณ์รื่นรมในธรรมารมณ์เพลิดเพลินในธรรมารมณ์ เพราะธรรมารมณ์แปรผันคลายไปและดับไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงอยู่เป็นทุกข์ ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากรูปตามความเป็นจริง ไม่ยินดีในรูปไม่รื่นรมในรูปไม่เพลิดเพลินในรูปเพราะรูปแปรผันคลายไปและดับไป ตถาคตจึงอยู่เป็นสุข ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากสัททะคันธะรสโผฏฐัพพะ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากธรรมารมณ์ตามความเป็นจริง ไม่ยินดีในธรรมารมณ์ไม่รื่นรมในธรรมารมณ์ ไม่เพลิดเพลินในธรรมารมณ์ เพราะธรรมารมณ์แปรผันคลายไปและดับไปตถาคตจึงอยู่เป็นสุข ทุติยรูปารามสูตรที่4จบ 5. ปฐมนตุมหากสูตร ว่าด้วยสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายสูตรที่1ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้น สิ่งที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย คือจักขุไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละจักขุนั้น จักขุที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ละถึง ชิวหาไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละชิวหานั้น ชิวหาที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ละถึง มโนไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมโนนั้น มโนที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เปรียบเหมือนคนพึงนำหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันนี้ไปเผาหรือจัดการไปตามเรื่อง เธอทั้งหลายจะพึงมีความคิดอย่างนี้บ้างไหมว่า คนนำเราทั้งหลายไปเผาหรือจัดการไปตามเรื่อง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่มีเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะหญ้าเป็นต้นนั้นไม่ใช่อัตตาหรือสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา ภิกษุทั้งหลายอุปมานี้แม้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน จักขุไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละจักขุนั้น จักขุที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ละถึง ชิวหาไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละชิวหานั้น ชิวหาที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ละถึง มโนไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมโนนั้น มโนที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ปฐมนตุมหากสูตรที่5จบ 6. ทุติยนตุมหากสูตร ว่าด้วยสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายสูตรที่สอง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละสิ่งนั้น สิ่งที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ก็อะไรเล่าชื่อว่าไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย คือรูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละรูปนั้น รูปที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข สัททะคันธะรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละธรรมารมณ์นั้น ธรรมารมณ์ที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนคนพึงนำหญ้าไม้กิ่งไม้และใบไม้ที่มีอยู่ในเชตวันนี้ ละถึง ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้แม้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน รูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละรูปนั้น รูปที่เธอทั้งหลายละได้แล้วนั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ทุติยนตุมหากสูตรที่6จบ 7. อัจฉตะอนิจจเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายในไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายจักขุไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุก็ไม่เที่ยง จักขุที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่า ละถึงชิวหาไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งชิวหาก็ไม่เที่ยง ชิวหาที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่า ละถึง มโนไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนก็ไม่เที่ยง มโนที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ละถึง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ละถึง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อัจฉตะอนิจจเหตุสูตรที่7จบ 8. อัจฉตะทุกขเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายในเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายจักขุเป็นทุกข์แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุก็เป็นทุกข์ จักขุที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนจักเป็นสุขเล่า ละถึง ชิวหาเป็นทุกข์แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งชิวหาก็เป็นทุกข์ ชิวหาที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนจักเป็นสุขเล่า ละถึง มโนเป็นทุกข์แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนก็เป็นทุกข์ มโนที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนจักเป็นสุขเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึง รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อัจฉตะทุกขเหตุสูตรที่8จบ 9. อัจฉตานัตตเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายในเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลายจักขุเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจักขุก็เป็นอนัตตา จักขุที่เกิดจากเหตุที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่า ละถึง ชิวหาเป็นอนัตตาแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งชิวหาก็เป็นอนัตตา ชิวหาที่เกิดจากเหตุที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่า ละถึงมโนเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งมโนก็เป็นอนัตตา มโนที่เกิดจากเหตุที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึง รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อัชฌัตตานัตตเหตุสูตรที่9จบ 10. พาหิรานิจเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายนอกไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงแม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งรูปก็ไม่เที่ยง รูปที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยงที่ไหนจักเที่ยงเล่า สัททะละถึงคันธะรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่เที่ยง แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยง ธรรมารมณ์ที่เกิดจากเหตุที่ไม่เที่ยง ที่ไหนจักเที่ยงเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึง รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พาหิรานิจเหตุสูตรที่10จบ 11. พาหิระทุกขเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายนอกเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นทุกข์แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งรูปก็เป็นทุกข์ รูปที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนจักสุขเล่า สัททะละถึงคันธะรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นทุกข์แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งธรรมารมณ์ก็เป็นทุกข์ ธรรมารมณ์ที่เกิดจากเหตุที่เป็นทุกข์ที่ไหนจักเป็นสุขเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึง รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พาหิระทุกขเหตุสูตรที่11จบ 12. พาหิรานัตตเหตุสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งอายตนะภายนอกเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งรูปก็เป็นอนัตตา รูปที่เกิดจากเหตุที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่า สัททะละถึงคันธะรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นอนัตตา แม้เหตุปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งธรรมารมณ์ก็เป็นอนัตตา ธรรมารมณ์ที่เกิดจากเหตุที่เป็นอนัตตาที่ไหนจักเป็นอัตตาเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัททะ แม้ในคันธะ แม้ในรส แม้ในโผฏฐัพพะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พาหิรานัตตเหตุสูตรที่ 12 จบ เทวทหวรรคที่ 4 จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. เทวทหสูตร 2. ขณะสูตร 3. ปฐมรูปารามสูตร 4. ทุติยรูปารามสูตร 5. ปฐมนตุมหากสูตร 6. ทุติยนตุมหากสูตร 7. อัชฌัตตะอนิจจเหตุสูตร 8. อัชฌัตตะทุกขเหตุสูตร 9. อัชฌัตตานตะเหตุสูตร 10. พาหิรานิจเหตุสูตร 11. พาหิระทุกขเหตุสูตร 12. พาหิรานัตตเหตุสูตร